บ่ต้องไปหาหม่องอื่นดอกมรรคผลนิพพานอยู่ในฮูดัง พระอรหันต์ก็บ่อยู่หม่องอื่นอีกอยู่ในฮูดัง หันเข้ามาเบิ่งเจ้าของ มันเที่ยวหาบ่แห้งล่ะ จักผู้ใดสิไปดึงขึ้นสวรรค์นิพพานได้แต่เจ้าของบ่เอาเอง จักบ่ล่ะ เฝ้าแล่นไปทำบุญบางหันบางนี่มีแต่เขาตั๋วเอาเงิน คิดว่ามันสิซื้อได้บ่ความสงบนั่น สอนให้ แนะนำให้ทุกคนนั่นน่ะเฮ็ดเอาฟรีๆนี่ไหม ฮูดังผู้ใดก็มีมาแต่พ่อแต่แม่ออกมาแล้วจักว่าล่ะ ลมมันก็มีอยู่ทั่วโลกเนาะ นี่แหม มันยังตั้งแต่ความคิดเจ้าของล่ะสตินั่นแหละ นึกมาถึงลมหายใจรู้เข้ารู้ออกอยู่นี่นี่แหม นี่แหละบ่ต้องไปอาศัยอุปกรณ์อันอื่นเลย บ่ต้องไปถ่าเวลาตอนนั้นก่อน 2 ทุ่มก่อนเด้อเพิ่นสิพานั่งตี 3เด้อเพิ่นสิพานั่งพาเดิน บ่แม่นอยู่ที่เจ้าของเบิดเลย เนี่ยเฮาได้แนวทางมันแล้วเห็นบ่ ขึ้นอยู่กับตัวเองเฮ็ดเอา